ไปมาแล้วบักน้าเนี่ยมีความผิดที่ตรงนั้นจริง บักน้าก็ต้องคุกเหมือนกัน เพราะรอลงอาญาในคดีของหมิ่นประมาท แต่ไม่ว่าจะคดีไหนนะ ถ้าคุณมีคดีแล้วได้รับโทษจำคุกเนี่ย คุณไม่รอลงอาญา ความพยายามของบักน้าที่จะแสดงออกว่าไม่เกี่ยวกับเขา ไม่เกี่ยวกับเขา แต่ที่เรามองนั่นก็คือตอนแรกที่บักน้าพูดนะ อันนี้ถ้าใครยังจำได้นะ มันบอกว่าแม่อยากได้ ก็คือยายสอคออยากได้ แสดงว่าชื่อนั้นเป็นชื่อของยายสอคอไหม เออ นั่นแหละ อันนี้แซนไม่รู้นะ แซนไม่รู้จริงๆ เพราะว่าบักน้าก็ยันนักยันหนาว่าไม่เกี่ยวกับกู ไม่เกี่ยวกับกูอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่เกี่ยวกับยายสอคอนะ ไม่เกี่ยวกับกู ไม่เกี่ยวกับกูนะ แล้วก็ไม่กังวลอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือสิ่งที่แซนวิเคราะห์มานะ ต่อไปเรามาเมาท์มอยกันเรื่องที่ไม่วิเคราะห์นะ ไม่ได้วิเคราะห์นะ เมาท์มอยดีกว่านะ ถ้าทุกคนจำได้นะ ก่อนที่จะมีคดีน้องผลไม้เนี่ย เรายังไม่รู้จักหมู่บ้านนี้ เรายังไม่รู้จักแต่ละคน หรือแม้แต่ตัวละครของแต่ละคนเลยนะ ไม่รู้จัก แต่ที่แน่ๆ พวกเขาวุ่นวายก่อนหน้าที่น้องจะหายซะอีก วุ่นวายอะไร เดี๋ยวเรามาพูดถึง วุ่นวายก็คือ บักน้า วัวหรือควายนี่แหละตาย จำได้ไหม ตาช่อโดนเชือกวัวรัดนิ้วมือ 4 นิ้วหรือ 5 นิ้วอ่ะ 4 นิ้ว ขุดขาดไปดุ้นหนึ่งอ่ะ ขาดหัวน่ะ ก็ก่อนหน้าไม่เท่าไหร่นะ ขนลุกเลยอ่ะแซนอ่ะ และมีการทะเลาะในตระกูลหรือในครอบครัวหลาบไซนะ ที่ลุงช่าง เขาเรียกอะไรอะ ดันม้าหนีหินอ่อนนะ ทะเลาะกันเรื่องเลี้ยงด้วงเลี้ยงไหมนี่แหละ ก็คืออันนี้ก็คือสิ่งที่พวกเรายังไม่ได้รู้ ไม่ได้เข้ามา แต่พวกเราก็มารู้ทีหลัง เรามาย้อน ถ้ารู้ มารู้ทีหลัง เรามาย้อนนึกดูว่า พวกเขามีประเด็น มีความวุ่นวาย มีความ คือไม่สงบหมู่บ้านนี้อยู่แล้วนะทุกคนนะ คือไม่ใช่คดีน้องผลไม้สลับซับซ้อน หรือคดีน้องผลไม้เป็นคดีที่ฉงน ไม่ซับซ้อนอะไรทั้งนั้นเลยนะ ก็คือพวกเขามันน่าจะมีมาจากพฤติกรรมหรือนิสัยของพวกเขานะแซนไม่รู้ว่าชาวบ้านมีไหมนะ แต่ที่แน่ๆ ความวุ่นวายเหล่านี้ที่แซนพูดมาก็คือเกิดขึ้นกับครอบครัวหลาบไซ คือแซนอยากจะใช้คำว่าพวกเขาคนไทยแต่หัวใจเขมรน่ะ ใจเขมร ไม่ใช่หัวใจเขมรที่ไปรักเขมรนะ ไม่รักชาติเขมรนะ ไม่ใช่ เป็นคนไทยแต่จิตใจเป็นคนเขมร มีความคิด มีความอยาก มีความเห็นไหม มีความดื้อด้านความเห็นแก่ตัว เราจะเห็นไหมว่า เขมรเนี่ย มันจะไปเขาเรียกอะไร พอมีอะไรมันจะเอาไปฟ้อง ฟ้อง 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 เหมือนนางหวายเก็บไว้ เก็บไว้ คลิปนี้ 50 คลิปนี้ได้ 60 ได้ 1,000 คลิป เดี๋ยวเราจะเอาไปยื่นกับศาลท่าน นะ ฟ้องก็ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปนะ ทั้งที่รู้ว่ามันเป็นพิษเป็นภัย ถ่ายเอาออกไป เอาออกไป ทหารเขมรก็ถ่าย ถ่าย ถ่ายแบบนั้น คือมันติดคอนเทนต์ หรือมันติด YouTube หรือมันติดคอนเทนต์ หรือมันติด โซเชียล หรือว่ามันอยากอวดอะไรไม่ทราบ เขมรก็เหมือนกัน ถ่าย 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 ถ่ายอยู่นั่นเลยทุกคนนะ มันได้เงินก็ไม่ใช่นะ บางอันมันก็ไม่ได้เงินนะ อันไม่รู้นะ นางหวายก็เหมือนกัน คดีที่โดนไปก็ตัวเองถ่าย ถ่าย ถ่าย ถ่ายนั่นแหละนะ ตอนนี้ก็เหมือนกัน เวลาไปไหนขึ้นไลฟ์ หมู เปิดเพลงขึ้นไลฟ์ ขึ้นไลฟ์ ไม่กลัวเหรอ ชนหมาก็มีคนเห็นนะ ไปทำอะไรดื่มสปายไวน์คูลเลอร์ในรถก็เห็น ก็คือก็คุณถ่าย ถ่าย ถ่ายอยู่ไม่ยอมหยุด เหมือนจะขาดใจถ้าไม่ได้คุยกับ FC หรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือชีวิตติดคอนเทนต์เหรอ มันเหมือนเขมรทุกจุดเลยอะ แซนถึงได้บอกว่าเป็นคนไทยเกิดในไทย แต่ความคิดจิตใจเป็นเขมรไง จะเห็นเขมรไหม อันมันจะพูดในสิ่งที่ตรงกันข้าม สิ่งที่ดีๆ เอาเข้าตัวมาประเทศมันหมดเลย <laughs> นะ ไง ประเทศไทยยิงปืนข่มขู่ ประเทศไทยยิงปืนยั่วยุ พวกเรา คนเขมรกัมพูชาต้องการความสงบนะ ไม่ต้องการมีสงคราม แต่มันยิงปืนยั่วยุให้เขาลงมือก่อนนะ เห็นไหม มันนิสัยเหมือนกันเลยทุกคน เรามาย้อนนะ เรามาย้อนว่าเหตุการณ์ก่อนที่น้องจะหายนะ เอาจับประเด็นตรงที่ วัว บักน้าตายสองตัวด้วย วัวนะ น่าจะเป็นวัวไม่ใช่ควาย น่าจะเป็นวัว คือตอนนั้นน่ะนะ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่พวกเราจะรู้จักหมู่บ้านนี้ซะอีกนะ แต่เขามาเล่าทีหลังโดยที่ น่าจะเป็นคอนเทนต์ของบักน้านะ เอามาพูดถึงว่าวัวตาย เอาเนื้อไปให้ลุง ลุงก็ไม่กิน แล้วนางหวายเนี่ย อันนี้ตอนนั้นที่มันอยู่ฝั่งนางหวาย มันไม่ได้พูดถึงนางหวายนะ มันบอกลุงนะ มีผิดสังเกตนะ ทำไมไม่กินวัว ที่เวลา ชาวบ้านวัวตายเนี่ย เขาจะเอามาทำเป็นปุ่น รู้ไหม เป็นส่วนน่ะ เป็นกองกองอ่ะ สมมุติว่าเขาเดาวัวได้เป็นกอง สมมุติเขาตัดมาได้นะ วัวกิด ทำเป็นปุ่น 10 ปุ่น 20 ปุ่น 30 ปุ่นเงี้ยตัวหนึ่งนะ ก็จะมีครบทุกอย่างนะ ก็จะตัดนิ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 ด มีครบทุกอย่าง อันนี้คือแซนตอนเด็กแซนเห็นนะ เวลา อันนี้ไม่ใช่วัวตายนะ เวลาเขาล้มวัวเนี่ย คือเวลาเขาล้มวัว เขาจะแบ่งเป็นปุ่นๆ เขาเอาใบตองมาเรียงกันเป็นผืน เป็นผืนเสื่อเนี่ย เอามาทำเป็นเสื่อใหญ่เลยนะ แล้วก็ เอาวัวมาตัดทีละนิดนะ สมมุติหูใช่ไหม หูก็ตัดหูสองท่อนเงี้ย ก็แบ่งเป็น 30 ส่วน ถ้าเขา 30 ปุ่นเนาะ ก็แบ่งเป็น 30 ส่วนก็ประมาณเนี้ย แซนได้ยินนะที่บ้านสีกอเขาก็พูดแบบนั้น น่าจะเหมือนกันเนี่ย ทางเหนือทางอีสานน่าจะเหมือนพอๆ กันว่า เวลาวัวตายเขาก็จะแบ่งเป็นปุ่นๆ แล้วก็ขายปุ่นละเท่าไหร่นะ น่ะนะ บักน้ามันด่าลุงด่าป้าใช่ไหมตอนนั้น โอ้โห สารพัดที่มันจะว่าเนาะ ถ้าใครจำได้นะ อันนี้ไม่ได้รื้อฟื้นความหลังหรืออะไรนะ แต่กำลังจะพูดถึงเรื่องควายนะ ตอนนั้นบักน้ามันกำลังแบบดีกันกับนางหวายเนาะ ก็มันไม่ได้พูดอะไรให้นางหวายเสียหายเลยนะ มันก็บอกว่า นะ น่าสงสัยมากเลยนะ ก็ขายเนื้อไป มีวัวตัวแรกตายไปตัวหนึ่ง วัวตัวที่สองถัดไปอีกวันหนึ่งก็ตายอีกนะ ก็แต่เอาเนื้อไปให้ คือมันต้องขาย มันต้องซื้อไง พ่อพระเอกไม่ซื้อ บอกว่าไม่กิน ไม่กล้ากิน ก็เป็นที่สงสัยอีกแหละนะ คือเด็กหายเด็กตายก็สงสัยลุง วัวหายวัวตายก็สงสัยลุงว่าลุงไม่ซื้อเนื้อกินนะ เอา ถ้าคนอย่างลุงอ่ะนะ เรา 5 ปีเนี่ยเรารู้นิสัยเลยนะ แกก็คงจะกลัวเนาะ ไม่รู้วัวตายด้วยเรื่องอันใด บางคนเขาไม่กล้ากินนะ เออ นะ เพราะว่าสู้เราไปซื้อ <laughs> ในตลาดที่มันชัดๆ เจนๆ นะ เอามาขาย มัน อันนี้ตายไม่รู้ด้วยสาเหตุอันใดเนาะ คือลุงเขาเป็นคน เขาถ้าจะบอกว่าเรื่องนี้เขาก็ให้ความสำคัญไม่น้อยเลยนะ เขาไม่ใช่อะไรอ่ะ มั่วมั่วเนาะ อันนั้นก็ใช่ อันนี้ก็เอา มันไม่ใช่อ่ะนะ แต่พอเขาไม่ซื้อไม่กินนะ ก็ว่าเขาน่าสงสัยอีก เหมือนเคสของน้องเลยนะ เคสของน้องไปช่วยตามหา ไปช่วย เป็นอะไรนะ เขาเรียกต้อนรับ เป็นช่วยเป็นหูเป็นตา ช่วยนั่นช่วยนี่ ช่วยค้นหาหลักฐาน ก็เป็นหน้าที่น่าสงสัยหมด แม้แต่หาหลักฐานก็บอกว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณเหรอหาหลักฐาน มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ไปช่วยกันหาเนาะ เออ เจ้าหน้าที่ตำรวจมันก็ไม่ใช่คนในพื้นที่อ่ะ เออ คือนั่นแหละทำอะไรก็โดนสงสัยไปหมด คือตรงที่ว่าวัวบักน้าตายแล้วก็บอกว่าลุงไม่ซื้อเนื้อนั้นกินเลย อันนี้คือไม่ได้อยู่ในข้อสงสัยของตัวตุ่นหรือของนางหวายนะ เขาไม่ได้พูดนะ ไม่เกี่ยวกับคดีเลย บักน้าน่าจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะ แต่นะ บักน้าแค่เอามาพูดนะ มันไม่มีในการที่เราเสพข่าวอะว่าอย่างเช่น เวลาลุงหายไปกี่นาที ลุงน่ะมีพฤติกรรม ก้าวร้าว ผลักม้าหินอ่อน ลุง คือสิ่งเหล่านี้นะ ลุงอะไรนะ มีการ เชื่อไปทางไสยศาสตร์อะไรเงี้ย คือ เรื่องเหล่านี้เราได้ยิน เกี่ยวข้องกับคดี เพราะว่าพวกเขาจะหาแรงจูงใจใช่ไหม แต่เรื่องควายเนี่ยไม่มีนะ เราไม่ได้ยิน แค่บักน้าเล่า พอหลังจาก วันตอนเนี้ยเนี่ยที่เริ่มออกมาจากนางหวาย เริ่มมีประเด็นเริ่มฟ้องร้องกันน่ะ บักน้ามันก็ออกมาเล่านะว่าโดนนางหวายเนี่ย ล้างสมองใช่ไหม การที่วัวบักน้าตายเนี่ย นางหวายก็ยุ เหมือนเสี้ยมอะ เสี้ยมนะ มันนั่นแหละฆ่าวัวแก มันนั่นแหละนะ มันน่าสงสัยมันนั่นแหละ ก็คือนางหวายพยายามที่จะ โยนโทษให้ลุงเป็น คือวัวตายเนี่ย เราไม่รู้สาเหตุใช่ไหม แต่นางหวายเนี่ยมันเป็นตัวเสี้ยมอยู่แล้วที่เรารู้ก็คือ แต่เรารู้มาจากปากบักน้าคนเดียวนะ เราไม่รู้เรื่องนี้จากคนอื่นอีกเลย จะจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้นะ เพราะว่าตอนแรกบักน้าเล่าเนี่ยก็คือสงสัยลุง